เจ้าจังที่บอกท่านจี
ครับหลวงปู่เห็นปลาแหลมบ่ล่ะ
จากเราไปใช้ดอกปานนั้นว่าเป็นผู้อุปถากฉันเดียแล้วว่าหัวกลับนับช้าข่อยมือคืนเนี่ยก็ไปตั้งแต่ตีสี่พุ่น
ว่าสิไปเอาผ้ากระเดากับป่าคอนมาลวกให้หลวงปู่พะนะ
พักกระดาวจังไหนมันขีดท่านได้ตื่นฉันบอก
จักแล้ว
ไว้แล้วบัดนี้
มาไหน
บัดนี้ละ
เอา
แหลมท้องเอาตนขึ้นทั้งศาลาหาหลวงปู่แหลมนี่อยู่บ่ได้สิลาเจ้าจากไป มืออื่นเศร้านั้นสิได้ลาจากกะล่ำหลวงสิได้ลาหลวงตาจากลาไปแล้ว เดี๋ยวนี้น้องนางแก้วอีแสงท้องมาคือเก่า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนี้น้องนางแก้ว
แม่ยังก็อีเสียมท้องจี
มันแปด เดี๋ยวนี้น้องนางแก้วแหลมท้องมาคือเก่าท้องใหญ่เข้าเมามีลูกอยู่นะ
โอ้
เอ้าโศกละบาดนี่
เอา ว่าจำนั้นนึกก็โศกแล้ว
แหลมสิได้ไล่จากไก่หนีจงทุกขีจะเลอะละพานสิสังลาไปแล้วแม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 ว
เอาไม่เอาแมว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 
เสียงแอคโค
นี่ว่ามันเสียงจักรจันทร์ฉันนี่
ป้า คือปัตตาจาร่าแถววังหัน
โมแมนดอกลาเอื้อยเขา
เอ้ยปัตตาจาร่าเนี่ยน่ะ
เออ
ซื้อจังใด
ป้าตาจะแหลม
เอ้า
อ๋อปัตตานาแหลม
ปู
เออ
แหลมสิมาล่าเจ้าหลวงตานี้จากสิได้ออกวัดกวางสิล่าเจ้าจากหนีแล้วเด้อปูเด้อ
เอาเจ้าที่ไปยุทธไทยฮะนี่บวชอยู่น้ำข่อยตั้งโดนไปลากฉีกวะนี่
ผู้ขาจะไปยุ่งน้ำลูกน้ำผัว
เอาหัวจะย้ำได้ฮะนี่
เอามือเศร้าในลูกตอนสวยนี่ละ
เอ้า
อืมอันชั่วเอาพอเดือนนั่นแหละน้ำก้นแม่ยาบยาบจนนะ
ได้หาใคร
แสดงว่าได้พ่อลุงให้ผมแล้วตัวสนิท
สำเร็จรูปแล้ว
พ่อลุงผมรอบ่
มรอจังไหนเนาะซุปเปอร์ปอเป่าอิน
เนี่ย
เออมาแล้ว
ผู้ใดนั่นน่ะ
เมื่อคู่แล้วนี่นี่นาโตเพิ่นละนี่
เอาคือรอแท้
นี่นะผัวแม่ป้า
ป้าหัวแหลมปิดเนาะ
โอ้
เออวายซะ หัวแหลมปิดว่ามันเทวดาน้อยนะ
เอาผู้จังที่มันแอวแล้วดูใส่หัน
มันมีแอลไอ้เนี่ย
นี่
เอออาศัยว่ามันมีแอลนี่ละ
เออเอาไหวพระเจ้าไหนมาก้นสูงก็หัวจะหัน
หอยมันหลายเทียนละเด้ล่ะ
อืมเอาเอาไหวข้าข้าข้าเจ้าเจ้าตายที่ไม่ได้ไหวคอยอีก
เอาละ
มันมามันยังสั่นดอกหลวงปู่
เออกราบก่อน
มันจังไหน
ไหวเพื่อไว้ซื้อดอกมาหาหนาเฮือรุ่นจะบ่ต้องไหวอีกเลย
อืม อืมก็มีผู้เดียวนะในประเทศไทยเนี่ย
<laughs> อันสำบายดีหลวงปู่ไง
แน่
เนี่ย หลวงปู่ใหญ่จังไหนคอยซื้อหลวงปู่น้อย ไม่
รับซื้อหน่อย
ไม่ หลวงปู่น้อยจังไงปู่ใหญ่แม่มันแต่ว่า
นั่นอันใหญ่มันผิดแม่มึงสิฮะเนี่ย ปล่อยมาทั้งมหาดาแม่พระแท้
เอาละ
กำปั้นบ่มีหูเลยเนี่ย
หลานเขยหลานเขย
โอ้
ผมว่าหามเรื่องพ่อลุงบุนี่
ไม่
อย่า
โอ้
บอกแล้วได้ไปยังป้า
ป้าหลานเขย
โอ้จะคว่ำเนี่ยพ่อลุง
อันบอกนี่ก็เจ้าอะไรตามนาตามหลังพ่อโว้เพ่เว่
มันหยัง
ดาวได้ไหมเว้ย
เล่าน่ะซื้อหน่อยแต่ว่าคนหนึ่งหุ่นใหญ่
อืม
ตะกี้มึงก็บอกกู
กูว่ามึงสิบ่เป็นบ้า
แม่มึงตี
นั่น
คนชื่อน้อยตัวใหญ่ก็มากมีคนชื่อมีทุกอย่างก็เหลือหลายคนชื่อบุญหลายก็ตายไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เด้
โอ้
อืมเข้าใจได้ไหมคนที่ตายเขาก็ไปฝังนะคนที่ยังก็กันเรื่อยๆนี่
เอา ยังไปต่ออยู่ปูก็ได้
โอ้ย
ต่อย
อ๋อคันว่าอธิบายมันว่าเข้าใจแค่นี้
อ่ะแบ่งการแบ่งงานกันพอลุงมากก็ดีขึ้นกันนั่นละ
โอ้ เออ พอดีเราครบพอดีเสียงทิศบุญสู้นี่เป็นเด็กนุ่มไปกวาดตาดเดินวัดให้สะอาดซะแล้วจังหนี
แม่ง เออเออแม่นแม่น
จานซี่แหลมนี่ไปล่างถ้วยล่างชามล่างกระถอกกระถนมาให้หลวงปู่
เออนั่นถึกถึก
ประจำ
ใครสิไปตักน้ำมาใส่หูใส่แองให้ใส่ขวดตั้งศาลาให้หลวงปู่ฉัน
เออ
เหมาะแล้วเหมาะแล้ว
ดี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 
เออแต่ว่าหลวงปู่นี่ให้ไปล่างส้วม
เออดีว้าย อันมูเจ้าเป็นญาติเป็นโยมสามคนกับแบ่งกันเฮ็ดแล้วก็แล้วจะสิมายากอย่างน้ำพระนี่เดียวเนี่ย
เอามือนี่เว้นพระ
เนี่ย
มือนี่เว้นพระมืออื่นเว้นปู
เนี่ย
ไปพ่อลุงผมไปส่งหลวงปู่ก็ได้ไปแล้ว
โอ้ย
เออเออไปลาจับเอา
เด้อ
เดือนหนึงก็จีมีแต่วันพระหมดชูมือก็โพดดอกไว้
ปูเฮาเนี่ย ญาติเล่าลมโซะหลายหลายปูเฮาก็ได้
อ๋อเท่าตัวปีเนี่ย
จักพอได้สิตายปูก็ได้
เนี่ย
<laughs> เอาส่วนมากแม่
พูด ยังมีสนอีก
สั่ง
ฉันละเฮาก็ได้ไปทำงานตามหน้าที่
ตามหน้าที่แหลม
โอ้ย
โอ้ย
แม่มึงสิตายบ่ กูว่ามันคือบ่ว่า
แต่กลัวน้ำเนี่ยกับบ่ได้
เสียงคือขี้นี่
มันก็เสียงไปเสียงมันตัว
โอ้ย
ห้อยห้อยห้อย
พ่อแม่เอ้ย อันพระบาทข้าจ้าสิเข้าไปสากลพ่อแม่เอ้ยขั้นบ่เข้าไปก็บ่ได้ผู้ใหม่สิบ่ได้ออกมา
นั่น ปล่อยว่าแล้วปฏิบัติ